ค่ะ ผมอยู่กับพวกคุณแล้ว ไมโครโฟนของฉันอยู่ไหน เจสและแดนนี่ทำเบอร์เกอร์เสร็จแล้ว มาดูกันว่ากรรมการจะว่ายังไง สตีฟอย่าแตะต้องนะ ต้องหั่นเบอร์เกอร์เป็นชิ้นๆก่อน ทุกคนจะได้ลอง เรียบร้อย ทีนี้ก็กินได้ โอ้ ขอบคุณนะ มาลองกัน อืม อร่อยจังเลยอ่ะ ฉันไม่น่าเห็นภาพนี้เลย ช่างเถอะ มาลองกันเถอะ ฉันจะกินอย่างผู้ดี เป็นไง อืม มันอร่อยนะ ไม่ธรรมดาเลย ซอสสตรอเบอรี่ไม่ได้ทำให้เสียรสชาติจริง ๆ เออ ฉันไม่เชื่อ ต้องลองด้วยตัวเอง ฉันจะชิมแค่นิดเดียว แค่สเต็กเล็กๆก็พอแล้วที่จะประเมิน น่ากลัวจังเลยเขาจะว่ายังไงบ้าง ทุกคนไม่ต้องกลัว คุณโจชอบเบอร์เกอร์ของเราไหมครับ ใช่ ฉันชอบ มันเข้ากันได้ดีอย่างเหลือเชื่อ เอาไลค์ไปเลย ไลค์ ไลค์ ว้าว ได้สามไลค์ เยี่ยมมากเจสและแดนนี่ชนะอีกครั้ง ยินดีด้วยครับ แดนนี่เราทำได้ กลับห้องแต่งตัวดี